นะผมเจอกบอยู่ประมาณประมาณนี้เดี๋ยวใช้เป็น New หยดยางแก้คันลองดูครับจะโดนไหม กบใหญ่นะครับใหญ่มาก ก็มีความใหญ่พอสมควร ดูครับกำลังขย้ำอุ้ยอุ้ยกำลังขย้ำใหญ่เลยกำลังขย้ำอุ้ยอุ้ย ดูดูดูมันลากสายผมด้วย ดูครับดูครับกำลังขย้ำผมก็วิธีการทำก็คือกระตุกเล่นกับมันนะให้มันขย้ำไปเรื่อยๆซูมถูกไหมเนาะได้ถูก ประมาณประมาณสักประมาณนี้แหละเดี๋ยว ผมจะรอมันขย้ำเสร็จนะผมค่อยเซ็ตฮุก ดูครับกำลังขย้ำ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปสักนานๆนิดนึง ก็ทีแรกผมทำหลุดนะ ผมก็จะให้มันกลืนเข้าไปเลยนะ ผมมั่นใจว่าต้องให้มันกลืนเข้าไปนะ อันนี้น่าจะเต็มปากอ่ะเดี๋ยวผมจะเซ็ตฮุกละ เดี๋ยวผมจะเซ็ตฮุกนะ โอ้ยมีฉากเซ็ตฮุกนิดนึงก็ยังดี ตายนะครับตายนะครับ นะครับตายครับ ตายนะครับอ่ะตัวนี้ตายนะครับ ดูครับ โอเคนะอ้าวเดี๋ยวนะไม่เห็นผม นี่ครับ โอ้ตาย สุดยอดนะครับ New กบยาง เอ่อ New หยดยางแก้คันนะครับอ่า ก็เป็นตัวที่เขาพัฒนามาจากตัวเก่าที่ใช้ไม่ได้นะครับส่วนตัวนี้ ยางดีมากซื้อตัวเดียวคุ้มเลย นะครับกบโคตรใหญ่เลยสองตัวแล้ว โอเคครับ New หยดยางแก้คันสุดยอดมากครับฝากไว้เลยไปซื้อเลยไหมครับอ่าไม่ต้องรอนะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยเยี่ยม